โอ้ยวันนี้ทะเลก็ยังเหมือนเดิม ประตูบังมีปลาหมึกอยู่4ตัว ไอ้2ตัวนั้นก็กำลังจะจูบกัน โอ้ย วาน มันไม่อยู่เว้ยวาน ไม่อยู่ไม่อยู่เว้ยวาน ไม่อยู่เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่วัน ชา โอ้ยเดี๋ยวลงไปดูสิอยู่ไหนเนี่ย ชาเอ้ย ไม่อยู่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยชา ไปขี่เสือหมาป่าหาดูก่อนดิ ชาอยู่ไหน มาเลยมาเลย
ตึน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  ตึนตึน
โอ้เขาได้นกเว้ยเขาได้นกเว้ย
อย่าบินโชว์อย่าบินโชว์แบบ บินไม่ได้
ไอ้
อะไรอะไร
นี่มา
อะไร
เปิดคลิปก่อนมา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะอยู่กับผมเน็บ
ชาค่ะ อยู่นี่อยู่ใน
วันนี้เราอยู่เกม Utopia Original
It's terrifying.
เนี่ยเป็นไงสับ นี่วันนี้เราจะ นี่มารีวิวบ้านใหม่ของผมเนี่ย สวยดิสวยดิดิ
หนูจะบอกนะคะหนูจะกระซิบกระซิบกระซิบก่อน
มา กระซิบว่า
ก็คือ หนูได้นกใหม่แล้วดีใจด้วยเดินดีใจ
เขาได้นก
นี่ ชอบนกค่ะชอบนกตอนบิน
ร้อยวันพันปีไม่ยอมขยันสักทีไง
<laughs> มาขยับวันนี้เหรอ
นี่ในบ้านใหม่ของเรา นี่ก็มีโต๊ะแบบ
นั่ง นั่งก่อนนั่ง
นั่งคุยกันโอ้โหอีกโต๊ะนึงใครไม่รู้อีกเก้าอี้นึงอะ
เอาไว้ให้เพื่อน
นี่แล้วนี่ก็เป็นแบบห้องเก็บของ
ไหนอะห้องไหน
นี่ไง
ประตูใส่ที่อยู่โอ้ย
นี่ห้องเก็บของ นี่ข้างหลัง จะเป็นห้องแบบว่าพวกโรงไว้เผานู่นเผานี่
พ่อโลงพ่อโลงพ่อโลง
นี่ และเตียงก็วางไว้เนี่ยแหละ ไม่อยากเอาไปนั่นไม่อยากเอาไปนั่นแต่มันรกบ้าน
โอ้ยพี่ท้าเปิดประตู
นี่ครับของนี่ แล้วก็หีบเล็กๆน้อยๆนี่
ใช่ไปดูชั้นสองดีกว่า
ชั้นสองมา ปุ๊บก็เจอกับเครื่องอะไรไม่รู้ครับมาเลยไม่รู้เลยว่าคือเครื่องอะไร อันนี้ก็คือแบบห้องแบบว่านั่งชิว
แต่น้อง น้องเชอริมริม
ๆนั่งชิวอยู่ริม
น้องเชอริมริม
ยังชิวอยู่ริม
<laughs> เราเองไม่ได้ ลืมชื่อ
นี่มาแล้วก็มา นี่ห้องนี้ ห้องนี้ก่อน
ห้องไหน
นี่ห้องที่เราเปิดคลิปไปตอนต้นนี่
น้องไม่ได้มาด้วย
ชึบ นี่ดูทะเล
เนื้อก็ต่อยหัวพี่ทัศน์
อะไรเงี้ย นี่ห้องนี้อีกห้องนึง
ห้องสามารถนั่งสองคนได้ไหมอ่ะ
ห้องนี้อาจจะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้แต่
เฮ้ยหนูจะ
เอาบันไดทำชั้น2ไว้ก่อนนี่
เอาเป็นห้องนอน
ชั้น 3ขึ้นชั้น 3
ห้องนอน ห้องนอนห้องนอน
ห้องนอนเหรอ ก็ได้
ห้องนอน
แต่ห้องนอนมีบันไดเนี่ยนะ
วางเตียง ใช่ห้องนอนมีบันไดเอาไว้ดูวิวด้วยไงแบบตื่นมาก็ไปดูวิวแบบตื่นเช้ามาก็ไปดูวิวอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ไป ไปจนภัย
ไปจนภัยที่ไหนไปเปิดเกาะอีกเหรอ นี่เราจะไป้เปิดเกาะนี่ดีกว่าคนดู
ไม่รู ก่อนนะ
นี่ เกาะไหนดีว่าเกาะไหนดีว่าเกาะไหนดีว่า
ไม่รู้ได้
นี่เกาะข้างๆเราดีกว่านี่เกาะนี้
ตรงไหนอ่ะ
นี่ นี่
ไปกันเดี๋ยวหนูใช้นกบินเอาแล้วกันนะ
นี่ เกาะข้างๆเราเลยตรงนี้ มาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอ่ะ ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ไปหันหน้าไปนี่แหละ ไป
ไปอ้าวพี่ทัศน์ไปไหน พี่ทัศน์อยู่ไหน
บินไปแล้วไง
หนูอยู่นี่
จะบินไปแล้วจะถามหาทำไมอะ
พี่ทัศน์อยู่ไหนอ่ะ
บินไปแล้ว
ดูต้องข้ามน้ำเหรอ
อยู่บนหัวเอง
เอาเหรอ อยู่นี่ พี่ทัศน์หนูอยู่ที่ทางนี้
ก็ไปทัดบินมาทางนี้จะให้ไปนู่นทำไมเอ้า
บินไปหาพี่ทัศน์เลย พี่ทัศน์อยู่ไหนอะ
เองก็บินไปถึงนู่นเถอะแล้วค่อยเจอกันที่นู่น
เกาะข้างๆเกาะตรงไหนอะ
เชไปดีกว่า ไหนคุณดูนี่โอ้โหถ่ายรูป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 มุมสวย
เกาะข้างๆ มุมสวยเหรอ
เช
เจอมุมสวยแล้วเหรอ
นี่นี่ นี่นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปเป็นหน้าปก
ฮึบโอ้โหสวยสวย ไป แข่งกันเปล่าว่าใครจะไปถึงเกาะก่อน
ไม่พี่ทัศน์ต้องถึงอยู่แล้วแหละ
ถึงอะไรอยู่ยังไกลเลย
ตอนนี้หนูกำลังบินอยู่
ไป เดี๋ยวเรา ไปเจอกันตอนถึงเกาะเลยก็ได้ครับไปนี่ครับคนดูนี้ ผมจะมาโชว์นี่หน่อยตัวที่แบบว่าผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยสลาเมนเดอร์ลวดโชว์ไปแล้วผมก็ไม่รู้ผมลืม นี่
หนูก็ลืมเหมือนกัน
ไปดูความเร็วของมันเลยดีกว่า
เดี๋ยวหนูบินไปอย่างเดียว
เดี๋ยวเราก็บินแบบว่าทัวร์ทะเลไปด้วย นี่ได้มุมสวยๆอีกถ่าย
อีกแล้วเหรอ
สวยสีพระจันทร์สวยจะตายเกมนี้โอ้โหสี
เอา เป็นหน้าปกสองอันเลยไหม
ท้องฟ้า ไปคนดูไป
เดี๋ยวหนูจะบินไปเรื่อยๆจนถึงเกาะแล้วกันนะ
โอเค แล้วค่อยมาเจอกันที่เกาะ
โอเคได้เลย
เชือบนี่สองตัวนี้กำลังเดทกัน
ฮะสองไหน
เราอย่าไปยุ่งกับเขา
สองตัวไหนสองตัวไหน เดท เดทก็เด็กเหรอ มันรู้จักเดทด้วยเหรอ
ไม่รู้เราก็พูดไปกันแหละ เราก็พูดไปงั้นแหละ เข้าใจเปล่าเจ้าชา
รู้จ้า
เน็บ
รู้แล้วน่ะพี่เหลน
ไปวันนี้เราก็ไปกันดีกว่า
เด็ก อะอุอีอะกุกิ
ตอนนี้เราเริ่มเข้ามาในหมอก เอ้ยไม่ใช่เข้าไปดิยังไม่ได้เข้าเราอยู่ข้างนอกอยู่ตอนนี้เราเริ่มเข้าใกล้หมอกแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้ หนูไม่ได้เข้าใกล้หมอกสักนิดเดียว
<laughs>
อยู่ไกลมาก ว้าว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 
โอ้ไม่เห็นมีพระอาทิตย์ขึ้นเลยเว้ยโอ้พระอาทิตย์อยู่นู่น
หนูเห็นพระอาทิตย์อยู่
ไฮ เช
ถ่ายอีกแล้วเนาะถ่ายบ่อย
เราสายเซลฟี่
<laughs>
ไป ตอนนี้ลูฟี่เอ้ยไม่ใช่ลูฟี่
คนละเรื่องแล้วมั้งอันนั้นน่ะ
ตอนนี้ ข้าเหน็บ กำลังขี่ซาลาแมนเดอร์ ไปเกาะที่ยังไม่เคยไป ใคร ชา เรียกชื่อเหน็บเรียกชื่อชา
จ้าพี่เนม เดี๋ยวน้องชาขอบินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
และตอนนี้ เราก็เริ่มเข้าใกล้แล้ว อีกประมาณ1 กิโลเมตรแล้วก็จะถึง
1,000 ของหนู1,000
ตรงนี้ได้เริ่มเห็นเกาะแล้วแต่เราไม่ไปทางนั้นเราไปทางนี้ดีกว่า เราขี้เกียจขึ้น เราเน้นว่าย
หนูบินไปถึงจะถึงเกาะอยู่แล้วเนี่ย
ทีนี้ ก็เห็น หินนึกว่าเสา อ๋อเราเห็นเสาแล้วครับอยู่ตรงนู้นเราอยู่เสาได้อยู่บน อะไรวะภูเขา
<laughs> ไหนอะขอดูหน่อย
อยู่บนภูเขาเนี่ย
ของหนูยังไม่ถึง
อยู่บนภูเขา
ของหนูอีกล้านเมตร ถึงจะถึงได้อะ
ทีนี้เราก็เข้าใกล้แล้ว
หนูเริ่ม
นี่ไง แถวนี้ก็มีทำเลสวยๆเหมือนกันนะเนี่ย
มันเป็นเกาะแบบไหนมั่งอะ
มันเป็นเกาะแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น แล้วก็แบบนู้น โอเคไหม
<laughs> เข้าใจ
เห็ดเก็บครับ
เจออะไรเก็บหมดแล้วเหรอตอนเนี้ย
ใช่ แล้วเราจะไปเปิดเกาะกันดีกว่าป่ะ
ของหนูจะถึงเกาะอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ถึงเลย
เราไปเปิดเกาะกันดีกว่า โหต้องใช้วิชาฆ่าวิ่งขึ้นเองเจ้าหมาน้อย
<laughs> น้องชาขอหัวแล้วฮ่าฮ่าก่อนได้ไหม
เอ้ยถึงแล้วได้เวลาเปิดแมปพลัม
พดัมปัมปัมปึง
ฟ้าได้ผ่าลงมาที่เสา
พี่ทัศน์
และแมปก็เปิด
หนูกำลังจะถึง หนูจะถึงแล้ว
มันเกี่ยวข้องยังไงก็ไม่รู้ฟ้าผ่าที่เสาแล้วเนี่ยแล้วแมปก็เปิดเนี่ย
<laughs> มันเกี่ยวกันยังไงเหรอหนูก็จะถึงแล้ว หนูเห็นแม่บอก
ตอนนี้ข้าได้เป็นสไปเดอร์แมน ปีนก้อนหินแล้ว
พี่ ขอ พี่ดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าคะ
แชบพึบนี่เป็นไงล่ะ
พี่ดูหนังมากเกินไป
เฮ้ยตัวอะไรนะ
ตัวไหน
อ๋อหมี จ้ะเจ้ามนุษย์หมาป่า เราจะพาเจ้าบูกับหมีน้ำตาลเองดีกว่า
เลเวล
นี่เรื่อง35มาดิ มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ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 ยูฮูตายเป็นไงล่ะ
ทุกคน พี่เขาถึงก่อนแล้วเหรอพี่
เราตัดไม้รอดีกว่า เน็บ
เหนียม
ข้าชื่อเน็บเว้ยไม่ได้ชื่อเหนียม
<laughs> เอาพอดีฉันชื่อพอดีว่า จำชื่อพี่ไม่ได้อะพี่
คนบ้าอะไรคนบ้าคนบอยชื่อเหนียม
ชื่อ <laughs>
และคนบ้าคนบอยแล้วชื่อเหนียม เอ้ยนี่มันชื่อข้านะเว้ย ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเข้าใจชื่อตัวเองผิดไม่ได้
เดี๋ยว พี่หนูถึงอันที่อันนั้นแล้ว
โอเคไปเปิดแมปเลยไปเปิดแมปเลย
ตอนนี้หนูกำลังบินไปถึงอันนั้นอยู่หนูกำลังบินอยู่
เจ้าหมูน้อย นี่คงเป็นชีวิตสุดท้ายของเจ้าแล้วสินะที่มาขวางต้นไม้ของข้า นี่ตายซะ
ว้าเอีย
เฮ้ยตัวนี้มันถึกเกิน ตาย
แง่แง่
อะไรเป็นไร
หนูเจ็บ หนูเจ็บแบบพี่ช่วยไม่ได้
เชิบโอ้โหไม่ได้นอน
นะไม่ใช่นอนไม่ใช่นอนไม่ใช่นอน
แล้วนี่
ลาลาลา
อย่าตกใจนะคนดูเอาชุดมาจากไหน ชุดฟรี และไม่ได้ชุดถาวรด้วย ชุดเช่า
ชุดอะไร <laughs>
เช่ากี่วันนะ เดี๋ยวดูก่อน7 วัน นี่คนดู
ไม่ทันหนูเปิดแมปแล้ว
โอเค
นะพี่อยู่ไหนอ่ะ
เราจะมาทำอะไรดี สำรวจเกาะไหม
ก็ดีนะพี่ทัศน์อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทัศน์กำลังขึ้นไปหา
หนูกำลังตอนนี้หนูกำลังแบบใช้นกฝึกการเดินอยู่
ไปขี่ม้าดีกว่าเองอะ ข้าชื่อเน็บข้าไม่ได้ชื่อทัศน์เข้าใจเปล่า
เจ้ารู้จักชื่อคำว่าทัดไหมอ่ะ เจ้าพี่เนบอ่ะ
ว่า
พี่หนูอ่ะมีเพื่อนชื่อ ดิซี่ทัดด้วยอ่ะ ไม่รู้คือใคร
อ๋อพี่รู้
พี่รู้เหรอ
ใช่ใช่ไอคนนั้นมันหล่อ
เออ
มันหล่อมากๆเลยด้วยเฮ้ยเสียงเหน่อเฉยเลย
<laughs> นะ ทำไมเหรอทำไมเสียงเหนือ
ไอคนนั้นมันหล่อหล่อมากเลยด้วย
ไม่ทันหนูขอจิ้มเหตุก่อน เอ้ยพี่เนบขอจิ้มเหตุก่อนเด้อ
หล่อแบบหล่อสุด
หล่อเท่าไหนอ่ะ
ๆหล่อควายตายควายล้มไหมล่ะ
ไม่ใช่หล่อแบบหล่อแบบหมาเห่าไม่ใช่เหรอ
หล่อบ้าหล่อบอยหล่อหมาเห่า
<laughs> เอาก็แบบเฮ้ยมันหล่อจริงๆเลยโอ้โหเห่าเลยจ้าบอกอย่างเงี้ย
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
อะไรคะพี่เนบ
นี่มันต้นไม้อะไรเนี่ย
อันนี้มันต้นไม้ให้อย่างนี่นะพี่
แถวนี้ก็มีนี่หว่าเนาะ
เออ นี่มันต้นไม้ให้อย่างนี้
ไปไปไปนี่วัน
โอ้ย
เจอพวกแล้วเจอพวกแล้ว
พวกอะไร
นี่ลูกข้ามีพวกแล้วเว้ย นี่เห็นไหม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 
<laughs> ไม่ทันลองให้แบบเอาเป็นแฟนกันดิเป็นแฟน
มันจะฆ่าพิทักษ์ก่อนนะเด้
นี่น้องสาว
ว้าวว้าวว้าวว้า
<laughs> ว่า
ว
หนูใช้นกดีกว่า
แน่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 จะเลียจะเลียจะเลีย ว้าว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 
<laughs> น่ารักเนาะ น่ารักพี่ทัศน์
เอ้ยโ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 อ้ยเจ็บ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 
<laughs> ห้ามมาขึ้นบกได้ด้วย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยมันตามพิทักษ์ไม่สุดหรอกเดี๋ยวมันก็กลับไปแล้ว ใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่แน่ใจ
มันจะโจมตี จะสู้กันให้ถึงที่สุดมา ลูกน้อง หิวโจมตี ตายไปซะเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาก็เจ็บเหมือนกันนะ
เห็นน้องเห็นพี่ต่อสู้แอบเลย อะไรพี่
จะตาย
<laughs> พลังหิวหิวหิว
โอ้โห ชนะ
ใครชนะ
หุยได้เนื้ออะไรวะ
ด้วยเนื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขา
พี่ต่อไปนี้หนูขอใช้นก
เองจะใช้นกวิ่งตามไม่ทันเหรอพี่เหรอ
หนูบินเอา
อุ้ย มันคือเกาะอะไรมีดาบปักด้วย
เออจริงหนูบินเลยหนูบินเดี๋ยวนี้
ฮะ ดาบปักมันเกี่ยวยังไงกับต้นอ้อยวะเนี่ย
<laughs> ใช่สิพี่ พี่ขาก็ถูกของพี่นะ ดาบปากเกี่ยวอะไรกับต้นอ้อย
เออ
ขอ
มาเกิดมาเป็นต้นอ้อยได้ไงวะเนี่ยดึงดาบได้ไหม เหมือนอาจจะเป็นดาบ
เฮ้ยหนูดึงได้นะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่พี่ อันนี้มันพี่ อ้าวนี่มันพี่เหน็มเฮ้ยมันดึงไม่ได้มันเหมือน
ข้าชื่อเหน็บข้าไม่ได้ชื่อเหน็ม
<laughs> พี่ขามันเหมือนแบบ อาสาวารีอ่ะ
อนุสาวรีย์
<laughs> พูดชื่อไม่ถูก
เฮ้ยไปไหนดีวะ
พี่ อยู่ไหนอะ
ข้าไม้เกาะหนึ่งแล้ว
พี่หนูก็อยู่อีกเกาะนึงหนูอยู่นี่เย่
ไหน
อีนี่เห็นล้มอยู่ตรง
ไม่เห็นเลย
<gasps> อยู่ตรงหน้าเลย
เห็นละ เฮ้ยวันนี้ไม่เกาะนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ วัน ข้าจะมาฝึกเจ้าแล้วกันวันนี้
มาฝึกข้าเรื่อง
ไปสู้กับไอ้ตัวนู้นมาซะ
ตัวไหนอะ
ข้าอนุญาตให้เจ้าใช้ King Wolf ช่วยเจ้าต่อสู้ได้ ไปสู้
ตัวไหน
นี่ไง ตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ได้ต้องใช้ม้าแล้ว แต่ดาบมันจะพังแล้วเอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดไม้รอดีกว่า
นี่คิงบุ๊ก วิทัศน์ ขอโทษหนูขอโทษ น้องเลยนะ
โทษน้องเรื่อง
ก็พี่ทำหนู
ทำเรื่อง
ทำ
ทำอะไร
หนู วิทัศน์ทับ วิทัศน์เอาต้นไม้มาทับหัวหนูเอง ทับคิงวูฟหนูด้วย
โห เจ้าอ่ะหัวแข็งจะได้
ราชาหมาป่าด้วย
ไปสู้กับมัน
<laughs> หนูไม่ใช่หิน ก็ได้
แล้วคิงวูฟ ไปไหนน่ะ
นี่เลย หรือว่าวิทัศน์เขามันเลเวล35เลยนะ
เออแล้วคิงวูฟแล้วเอาคิงวูฟมาช่วยอ่ะ
มันช่วยอยู่เนี่ย
พี่จะไม่เห็นเลยวะ
เนี่ยมันช่วยอยู่
เป็นไงเป็นไงตัวไหนจะตายยัง
มันจะตายแล้วเหรอ
เองไงจะตายยัง
ยังเลือดเต็มร้อยยังเลือดเต็มร้อยอยู่
พี่จะว่าพี่จะได้หน้าครับเตียงอีกแน่เลย
ไม่ท้าเดี๋ยว
อะไร
หนูชนะได้
ชนะไง
ได้มา 20 อัน
โอ้ โห
ได้มา20 อัน
ไปฝึก ฆ่าอีก
โอ้โห จะเอาหนูสักหน่อย เอาอีเหรอพี่ชายหนูจะตีหัวพี่นี่แหละ
ฆ่าไปเลย ไอ้ข้า
นี่แน่นี่เรานี่แน่อันนี้แน่เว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 นี่แน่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 โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้ได้แล้วครับตอนนี้ทำไงครับตอนนี้
โอ้ยโอ้ย
หมาได้ตายไปแล้วตอนนี้ ได้ไล่ตีมันแล้วจะจกตูดครับโอ้โห
<laughs> ของหนังอะไร
เอา เอาแล้ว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 ได้หมาเกือบมาอีกครั้งถือมีดฟันไหมฟันไหมฟันไปแล้วครับฟันไปแล้วตอนนี้ยังไม่เห็นเจ้าหมาหมาอยู่ไหนก็ไม่รู้
หมาอยู่กับหนู
แล้วก็ฟันแล้วก็ตายโอ้ยเขาได้เป็นผู้ชนะครับ
น้องชื่อเก่งไหม
ชา เจ้ารองเก็บหมา แล้วเอามาเรียกมาใหม่สิมันบั๊กแล้วมั้งเนี่ย
แต่ถ้ามันดาวหลง เดี๋ยวหนู จะตัดต้น
นี่แหละ เขาเรียกว่าได้เวลาฝึกฝีมือของจริง เจ้าไปฆ่าโดยไม่ต้องใช้สัตว์ ไป
เดี๋ยวข้าขอตัดไม้ให้เจ้าก่อน ให้พี่หนีบก่อนแป๊บนึง พี่
ไป
เอาสู้กับตัวไหน
ตัวเดิม
ตัวเนี้ยนะ
ใช่ โดยไม่ต้องใช้หมาเอ้ยใช้หมา ไปฟันจังหวะนี้สเต็ปเขาเอาแล้วเอาแล้ว เจ้าต้นไม้ได้ฮุกให้ เจ้าชาว่าไงครับเจ้าชาวิ่งกระโดดดอกแดงดอกแดงอยู่ดอกแดงดอกแดงอยู่ เจ้าชาน่าจะตายครับเจ้าชาน่าจะ
พี่ทาขอดาบหน่อยหนูไม่มีดาบแล้วดาบหนูพัง
ข้าก็ไม่มีดาบเหมือนกัน
พี่เอาดาบให้ของพี่มา
เจ้าถือไม่ได้
ทำไม
เลเวลมันเจ้าไม่ถึง ตอนนี้ข้าได้มา จัดการเอง จัดการเอง อ้าวกลับไปก่อนนะครับโอ้โห
พี่ หนูไม่ได้เอานั้นมาด้วย
เอาทองมาเหรอไม่ได้เอาทองมาเหรอ สงสัย เจ้าคงต้องใช้มือเปล่าแล้วล่ะ
จะดีเหรอพี่
ต่อยงัวให้ตาย
หนูใช้กระบองเลยให้มันเวียนหัว
เออใช่เอากระบองไปสู้กับมัน สู้กับต้นไม้สู้กับต้นไม้
ตัวไหนอ่ะ
ตัวต้นไม้เลย
อ๋อตรงนี้ มันต้องไอตัวนี้ไม่ใช่ต้องใช้ขวานไม่ทัน
แล้วเขาก็ชนะเหรอจะบ้าเหรอไม่ใช่ นี่เจ้าก็ตัวนี้นี่
แล้วหนูเอาเรียกคิงบูมาต่อ
ตอนนี้ข้าให้อนุญาตให้เจ้าใช้คิงวูฟได้ไปสู้
พี่หนูต้องแบบพี่ทัศน์ต้องพี่แบบต้องแบบนับหนึ่งถึง
ข้าชื่อเน็บข้าชื่อเน็บ
พี่เน็บพี่ต้องแบบนับหนึ่งสองสามแล้วก็ อะไรอ่ะ
1 2 3ไป
อันนี้
ตอนนี้ได้วิ่งเข้าหาจะเข้าใครแล้วเอา กระบองทุบหัวให้ตอนนี้เดี๋ยววิ่งวนกลับมา เจอหมาป่าใช้ แล้วก็ตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีเข้าไปแล้วก็จ้วงแล้วหมาก็ตายเอาไงครับเอาไงครับจังหวะนี้เอาไงครับจังหวะนี้
น้องกลัว
จังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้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 จะตายหรือจะฮิวจะตายหรือจะฮิวจะตายหรือจะฮิวจังหวะนี้จังหวะนี้สู้สู้สู้ สู้ไปครับสู้ไป
น้องใช้สเต็ปน้องใช้สเต็ป
สู้ไป สู้ไปอีก สู้แล้วไปอีก เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่
เหลือเหลืองแล้วเหลือเหลือง
เลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเลือดเหลือเท่าไหร่ มาแล้วจะกลับไปสู้ต่อไหมจะกลับไปสู้ต่อไหมหรือว่าจะยอมแพ้หรือว่าจะยอมแพ้
ยอมแพ้
ยังไง ตอนนี้
วิ่งหนี
<laughs>
มันยังวิ่งตามหนูมา
เจ้านี่มันเก่งยังไงวะฮะ
ข้าเก่งใช้มีดดาบท้องหน่อย
นี่จะโชว์ทักษะกระบองเทพ ให้ดู
เคียงโอของข้ามันอ่อนเหลือเกิน
ข้าเจ้าไม่คิดจะอัพเลเวลมันเนี่ย
ข้าไม่ได้อัพเลเวลมันมา5 ป
นี่ คอยดูพลั
ี
งเทพจุ๊บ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 นี่กระบองล้วนกระบองอย่างเดียวกระบองอย่างเดียวตีตีตีไม่มีสัตว์ช่วยไม่มีสัตว์ช่วยไม่มีสัตว์ช่วยตอนนี้ตีไปอีกตีไปอีกตีไปอีกตีวนวนวนยังไม่เคยโดนตีครับยังไม่โดนตียังไม่โดนตีเลยตอนนี้เลือดไหลประมาณ 20% แล้ว
พี่
ไปครับแล้วก็ฟันฟันฟัน
คะวันนี้เราจะได้ทัวร์เกาะไหมเนี่ย
ฟัน ฟัน ฟันฟัน ฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อน
พี่เน็ต
ฟันก่อนฟังก่อนว่า
วันนี้ไม่ได้ชุดทัวร์เกาะแล้วเนี่ยวันนี้
จะทัวร์เหรอ จะทัวร์เรียกมนุษย์หมาป่ามา เพิ่มพลังมาให้ข้าซะ
อัพวิว
ติง โอ้ยตอนนี้ฟันทีละ15ยิงไปอีก95ยิงไปอีกที ยิงอีกทีตายโอ้โหข้าก็ชนะ ไม่มีใครโค่นข้าได้หรอก
เห็นไหมมันได้มา20ใช่ไหมพี่
ใช่
หนูจะบินตามพี่ไป
ไปเกาะนี้มันมีให้ทัวร์ป่ะเนี่ยไป
ไปเกาะอื่นก็ได้ ไปงั้นวันนี้เราจะมาฟาร์มของอยู่ที่นี่หรืออะไรดีหรือบินเอา ดีครับ
ข้าขี้เกียจฟาร์ม ข้าฟาร์มมาเยอะละ
ยับ อย่าพี่
เดี๋ยวไปวิ่งไปดูแถวนู้นดีกว่า
วิ่งดูแถวไหนอีก
ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ
เดี๋ยวหนูบินเอาแล้วกันนะพี่
เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยคนดู ตัดจบแค่นี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
นี่
ว่า
ข้าไม่ยอมกดไลค์หนูจะเอานกไปจิก
เจอเอาไปจิกเลยแต่เอาหมาไปกัดด้วย
หัว
เดี๋ยวโดนหมากระโดดกัดคอเลย
ใช่
กดไลค์ด้วยนะ
ใช่ข้าไม่กดไลค์
กด sub ให้ด้วยกดกระดิ่งด้วย
ข้าไม่กดไลค์เดี๋ยวจะตามไปถึงบ้านให้นกจิกหัว
เดี๋ยวเอาหมาไป ดักรอหน้าบ้าน บ๊ายบาย